ฮิยาริฮัตโตะหรือที่ โอเค ตอนแรกที่จะให้เพื่อนนำเสนอนะคะ พอดีเปิดไม่ได้ใช่ไหมโอเคฮิยาริฮัตโตะนะคะ เป็นคำที่มาจากประเทศ ญี่ปุ่นนะคะ ภาษาญี่ปุ่น บอกว่าฮัตโตะฮิยาริฮัตโตะแต่มันยาวไปก็เลยใช้คำว่าฮิยาริฮัตโตะนะคะ ซึ่งเป็นการแสดงอาการตกใจ นะคะ อุ้ยเกือบไปแล้วเนี่ยนะคะคำว่าฮิยาริฮัตโตะเนี่ยนะคะ ฮิยาริฮัตโตะเนี่ยนะคะ เกือบทุกชุมชนในญี่ปุ่นนะคะ ได้นำเอาฮิยาริฮัตโตะไปใช้เพื่อป้องกันอุบัติภัยจราจรนะคะ แม้กระทั่งปัจจุบันนี้นำไปใช้ในป้องกันอุบัติภัยในโรงงานอุตสาหกรรมได้ด้วยนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญฮิยาริฮัตโตะนี้ต้องมีการวางแผนมีการวิเคราะห์โดยใช้แผนที่เป็นหลักนะคะ เพราะอะไรนะคะ เพื่อที่จะสร้างจิตสำนึกให้เกิดความปลอดภัยนะคะ แล้วก็เพื่อให้สืบค้นวางแผนและสร้างมาตรการในการป้องกันอุบัติภัยที่จะเกิดขึ้นนะคะ แล้วขณะเดียวกันเมื่อเรารู้แล้วจุดไหนเกิดอุบัติเหตุบ่อย เราก็ต้องมีวางแผนการป้องกันนะคะ อย่างดีอย่างมีมาตรฐาน ซึ่งเป็นการป้องกันแบบยั่งยืนนั่นเองนะคะ การเตรียมนะคะ การเตรียมตัวแน่นอนเราก็ต้องมีการประชุมกันนะคะ กับคนที่เกี่ยวข้องนะคะ แล้วก็คัดเลือกผู้นำนะคะ ถ้ากรณีทำในชุมชนนะคะ คัดเลือกผู้นำมา แล้วก็มาวางแผนร่วมกันนะคะ มาเริ่มดำเนินการศึกษาวิเคราะห์ตรงไหนนะเกิดอุบัติเหตุบ่อยนะคะ เราก็จะมีการนำมา จัดทำตรงแผนที่เช่นนี้นะคะ นักศึกษาเห็นไหมคะ แผนที่ตรงนี้อาจารย์นำแผนที่มหาวิทยาลัยมา ซึ่งมีทั้งแผนที่ เพื่อวิเคราะห์กรณีเดินเท้า เพื่อวิเคราะห์กรณีที่อุบัติภัยจากการจราจร แล้วก็เพื่อวิเคราะห์อุบัติภัยจากรถยนต์นะคะ เมื่อนำแผนที่มาแล้วนะคะ เราก็จะมีปากกา แล้วเราก็มีสติ๊กเกอร์นะคะ เพื่อที่จะไป ลงจุดนะคะว่าตรงไหนเกิด อุบัติเหตุ ถึงอันตราย ตรงไหนเกิดความเสี่ยงนะคะ เพราะฉะนั้นฮิยาริฮัตโตะนี้นะคะ สามารถที่จะ ทำให้ชุมชนทราบได้ว่าชุมชนไหนที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ อย่างเช่นในมหาลัยของเรานะคะ ตรงไหนที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยนะคะ เราก็จะมามาร์กเป็นสีแดงไว้ เมื่อนักศึกษาเดินทางไปบริเวณนั้น นักศึกษาต้องให้ความระมัดระวัง เพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษเลยนะคะ ไม่ว่าจะกลางวันกลางคืนก็ทำให้เกิดความปลอดภัยนะคะ แต่สิ่งสำคัญการระบุจุดเสี่ยงเนี่ยนะคะ ต้อง เมื่อระบุในแผนที่แล้วต้องไปดูสถานจริงด้วยว่าใช่ไหมตรงนี้ไหมมันมีความเสี่ยงยังไงมีความเสี่ยงของการเป็นถนนหนทางที่รถราไปมาเยอะแยะเลยหรือมีความเสี่ยงกับการที่คนฝ่าฝืน จราจรนะคะฝ่าฝืนกฎจราจรมากนะคะขับรถ ย้อนศรขับรถระมัดระวังไม่ ฝ่าไฟแดงไม่ได้คำนึงถึงกฎจราจรมีไฟแดงแล้วก็ยังฝ่าฝืนนะคะพวกนี้อันนี้ก็ต้อง ดูนะคะ บางแห่งเป็นประจำเลยมีการฝ่าฝืนห้ามเลี้ยวซ้ายก็เลี้ยวซ้ายตลอดอย่างเงี้ยนะคะคิดว่าไม่มีตำรวจก็อยากทำอะไรก็ทำตามความสะดวกความรวดเร็วนะคะก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้เพราะฉะนั้นจึงเป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นที่จะต้องระมัดระวังนะคะโอเคค่ะ สำหรับคนที่จะไปเรียนนะคะก็เชิญได้เลยนะคะ สำหรับคนที่ยังมีเวลาว่าง อาจารย์จะแชร์งานวิจัยนะคะเกี่ยวกับเรื่องฮิยาริฮัตโตะ ได้ไหมหรืออยากจะกลับไปแล้ว ค่ะ